เมื่อก่อนจะเกิดสงครามในระหว่างอังกฤษกับพม่าไม่ช้านักพระเจ้าอังวะให้ทูตคุมเครื่องยศลงมาประทานเจ้าพระยาไซที่ก่อหมากเจ้าเมืองก่อหมากได้เห็นสุภอักษรเสนาบดีพม่ามีมาถึงเจ้าพระยาไซจึงทราบความว่า เมื่อต้นปีมะแม่พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก เจ้าพระยาไซลอบแต่งคนขึ้นไปขอกองทัพพม่ามาช่วยตีเอาเมืองไซคืนบอกพม่าไปว่า พระยาปลิตพระยาเประพระยาสลังงอพระยาปตานีก็จะมาช่วยรบแล้วจะพากันไปขึ้นพม่าทั้งห้าเมืองพระเจ้าจักกายแมงจึงประทานเครื่องยศลงมาห้าสำรับเป็นของตอบแทนที่มีความสวามิภักดิ์ อังกฤษเจ้าเมืองก่อหมากได้ทราบความก็ขัดเคืองเจ้าพระยาไซแต่คิดเห็นเป็นโอกาสดีที่จะเอาเป็นเหตุว่ากล่าวกับไทยให้คืนเมืองไซ ว่าเดี๋ยวนี้ได้ทราบความเป็นแน่ว่าเจ้าพระยาไซไปขอกองทัพพม่าลงมาตีเมืองไซ พวกเจ้าเมืองมาลายูเมืองที่ใกล้เคียงก็ว่าจะลงมาช่วยเจ้าพระยาไซเป็นหลายเมืองแต่อังกฤษเป็นกลาง ไม่อยากให้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นจะรับว่ากล่าวกับพระยาไซ ขอให้เจ้าพระยานครลงไปที่เมืองไซโดยเร็วจะได้ช่วยกันคิดอ่านป้องกันมิให้เกิดเหตุเกิดขึ้นได้ เจ้าพระยานครให้ขุนอักษรซึ่งเป็นคนสนิทเคยใช้ไปพูดจากับอังกฤษมาแต่ก่อน ถือจดหมายไปยังก่อหมากเมื่อเดือนสี่ปีมะแม่พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก ในจดหมายนั้นมีเนื้อความว่า ถึงพม่าจะทำอย่างไรเราก็ไม่กลัว ที่เจ้าเมืองก่อหมากจะใคร่ปรึกษากับเจ้าพระยานครนั้นเจ้าพระยานครยังลงไปเมืองไซไม่ได้ด้วยผู้คนยังทำนาไม่เสร็จจึงให้ขุนอักษรถือหนังสือมายังเจ้าเมืองก่อหมากฟังความประสงค์ให้ทราบก่อน เจ้าเมืองก่อหมากจึงเรียกพระยาไซให้มาพบกับขุนอักษรแล้วร่างเป็นคำเปรียบเทียบให้เจ้าพระยานครเนื้อความในคำเปรียบเทียบของเจ้าพระยาก่อหมากมีอยู่ว่า ให้ไทยยอมคืนเมืองไซให้เจ้าพระยาไซปกครองแล้วปล่อยเชลยที่ได้มาจากเมืองไซคืนไปให้หมดแล้วรับว่าจะไม่รบกวนกะเกณฑ์การใดๆแก่เมืองไซอีกต่อไป ต้นไม้เงินต้นไม้ทองก็ไม่ต้องส่งเข้ามาถวายดังแต่ก่อนฝ่ายก้างเจ้าพระยาไซนั้นให้เสียเงินส่วยส่งกรุงเทพมหานครแทนต้นไม้เงินต้นไม้ทองและการกะเกณฑ์ต่างๆให้เป็นจำนวนปีละ สองพัน เหรียญทุกปีไป ให้เจ้าพระยานครรับสัญญาว่าจะคิดอ่านให้กรุงเทพมหานครยอมตามคำเปรียบเทียบนี้เจ้าเมืองก่อหมากก็จะยอมเป็นประกันให้เจ้าพระยาไซส่งเงินส่วยไม่ให้ขาดได้ คุณอักษรยังไม่ทันกลับมาเจ้าเมืองก่อหมากได้ข่าวว่า อังกฤษเกิดวิวาทขาดไมตรีกับพม่าจึงสั่งให้คุณอักษรมาบอกข่าวนั้นแก่เจ้าพญานครให้เข้าใจว่าโอกาสเป็นดีนักหนาที่จะรีบตกลงกันเสียด้วยเรื่องเมืองไทร เจ้าเมืองนครได้เห็นคำเปรียบเทียบของเจ้าเมืองก่อหมากที่กล่าวมาจะคิดเห็นอย่างไรนั้นไม่จำเป็นต้องพยากรณ์ น่าพิศวงแต่ว่าเหตุใดเจ้าเมืองก่อหมากจึงเข้าใจว่ามีท่าทางที่ไทยจะยอมทำตามคำเปรียบเทียบเท่านั้น พอคุณอักษรกลับมาเมืองนครเจ้าเมืองก่อหมากก็ได้รับคำสั่งจากเจ้าเมืองบังกลาในเดือนห้าปีวอกพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชักชวนไทยไปช่วยรบพม่า เจ้าเมืองก่อหมากจึงมีหนังสือถึงเจ้าพระยานคร บอกข่าวว่าอังกฤษเกิดรบกับพม่าเป็นแน่แล้วในตอนนี้พม่าก็เป็นศัตรูของไทยและอังกฤษด้วยกันขอให้เจ้าพระยานครรีบรวบรวมลำเลียงส่งไปช่วยกองทัพอังกฤษ และข้างท้ายหนังสือได้แจ้งเตือนมาว่าขอให้ตกลงเรื่องเมืองไทรที่เปรียบเทียบให้มานั้นด้วย หนังสือฉบับนี้ เจ้าเมืองก่อหมากให้นายร้อยโทโลซึ่งเป็นผู้ได้เรียนภาษาไทยถือมาด้วยประสงค์จะให้มาเป็นผู้ชี้แจงเกลี้ยกล่อมไทยให้ช่วยอังกฤษรบพม่าเพราะคำสั่งเจ้าเมืองบังกลามีอยู่ว่า ไม่ให้สัญญากับไทยว่าอังกฤษจะให้อะไรตอบแทนเป็นแน่นอนดังกล่าวมาแล้ว นายร้อยโทโลมาขึ้นที่เมืองตรัง ให้บอกมายังเจ้าพระยานครว่าเจ้าเมืองก่อหมากให้มาหาด้วยข้อราชการสำคัญจะขอเข้ามาหาที่เมืองนคร เจ้าพระยานครไม่ยอมให้เข้ามาและสั่งให้ไปบอกนายร้อยโทว่าคอยอยู่ที่เมืองตรังเจ้าพระยานครจะออกไปพบ ครั้นถึงกำหนดเจ้าพระยานครมีจดหมายไปบอกว่าป่วยออกไปไม่ได้ จะให้บุตรไปแทนตัวเองบุตรผู้ไปแทนนั้นได้รับคำสั่งไปแต่ให้รับหนังสือเจ้าเมืองก่อมากับให้ฝังถ้อยคำของนายร้อยโทโลไปบอกเจ้าพระยานครจะพูดจาตกลงด้วยข้อราชการอย่างใดไม่ได้ นายร้อยโทโลรอคอยอยู่ที่เมืองตรังกว่าเดือนก็ไม่ได้พบเจ้าพระยานครจึงเขียนหนังสือถึงเสนาบดีในกรุงเทพมหานครมอบให้เมืองนครส่งเข้ามาฉบับหนึ่งแล้วนายร้อยโทโลก็กลับไป กรมพระยาดำรงราชานุภาพผู้เขียนพงศาวดารฉบับนี้ท่านได้ทรงเข้าใจว่าที่เจ้าพระยานครไม่ยอมพบนายร้อยโทโลคราวนั้นเพราะคาดว่า คงมารบกวนเรื่องเมืองไทรเจ้าพระยานครอยากจะทราบแต่เรื่องเมืองพม่าจึงให้บุตรไปฟัง เมื่อทราบแล้วคงเห็นเป็นราชการสำคัญรีบมีใบบอกหารือเข้ามากรุงเทพมหานครจึงไม่ได้ตอบอังกฤษทางโน้น ฝ่ายครอเฟิร์ดที่เมืองสิงคโปร์เมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้าเมืองบังกลาให้ชักชวนไทยไปช่วยรบพม่าและกำชับไม่สัญญากับไทยว่าอังกฤษจะให้อะไรตอบแทนดังกล่าวมาแล้วครอเฟิร์ดจึงมีหนังสือมาถึงเจ้าพระยาคลังเมื่อเดือนหกปีวอกความในหนังสือมีอยู่ว่า อังกฤษเกิดรบกับพม่าแล้ว พม่าก็เป็นศัตรูของไทยเหมือนกันเข้าใจว่าไทยคงจะรบพม่าด้วย เพราะฉะนั้นจึงได้สั่งอนุญาตให้พ่อค้าอังกฤษเอาเครื่องสัตราวุธเข้าไปจำหน่ายในกรุงเทพมหานครช่วยกำลังไทยถ้าไทยยังต้องการเครื่องสัตราวุธหรือสิ่งของจำเป็นสำหรับที่จะทำสงครามกับพม่าอยู่อีกบ้างก็ขอให้บอกให้ทราบอังกฤษจะช่วยเป็นธุระจัดหาให้ตามประสงค์ทุกอย่าง หนังสือครอเฟิร์ดจะเข้ามาถึงกรุงเทพพร้อมๆกับใบบอกของเจ้าพระยานครเมื่อเดือนเจ็ดปีวอกพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอันได้ความจากอังกฤษบอกมาทั้งสองทางว่าอังกฤษเกิดรบกับพม่า แต่เจ้าเมืองก่อหมากอ้างเอาเป็นเหตุเร่งจะให้ไทยคืนเมืองให้เจ้าพระยาใส่จึงทำให้เกิดความสงสัยว่าจะเป็นกลอุบายของอังกฤษบอกมาให้ไทยรบกับพม่าโดยมีความประสงค์เป็นอย่างอื่นจะต้องสืบสวนให้แน่นอนเสียก่อนก็แลลักษณะสืบสวนเหตุการณ์ทางเมืองพม่าในเวลานั้น ยังคงใช้วิธีแต่งกองทหารจูเข้าไปจับคนในแดนพม่ามาสอบถามเอาความรู้เหมือนอย่างเมื่อทำสงครามกับพม่ามาแต่ก่อน จึงให้กองอาทมาตไปจับคนในแดนพม่ามาถาม พม่าที่จับมาได้เป็นชาวเมืองดอนตอนปลายแดน ให้การว่าไม่เคยได้ยินว่าพม่าจะรบกับอังกฤษเมื่อได้ความจากพม่าดังนี้ ที่กรุงเทพมหานครก็ไม่เชื่อคำที่อังกฤษบอกมา เจ้าพระยาพระคลังจึงมีหนังสือตอบกับครอเฟิร์ดเมื่อวันศุกร์เดือนแปดแรมหกค่ำว่าได้รับหนังสือครอเฟิร์ดบอกมาว่าพม่าหลอกลวงอังกฤษแล้วรุกรานเขตแดนอังกฤษจึงต้องรบพม่า เจ้าเมืองบังคลาได้ให้กองทัพมาตีเมืองร่างกุ้ง เมืองมอตมะ เมืองทวายและเมืองมริด แต่ว่าครอเฟิร์ดได้สั่งพ่อค้าอังกฤษให้นำเครื่องสัตราวุธเข้ามาจำหน่ายตามที่ไทยต้องการทุกๆอย่างนั้นทราบความทุกประการแล้ว แต่ก่อนครอเฟิร์ดก็ได้บอกมาครั้งหนึ่งว่าพม่าแต่งทูตไปเมืองยวนประสงค์จะชักชวนให้ยวนมารบกับไทยได้คัดสำเนาพระราชสารซึ่งพระเจ้าอังวะมีถึงพระเจ้ากรุงเวียดนามส่งมาให้ทราบด้วยซึ่งครอเฟิร์ดเห็นแก่ราชการบอกไม่ให้ทราบความทั้งปวงนี้เป็นการสมควรขอบใจยิ่งหนัก กองอาทมาตออกไปตะเวนด่านจับได้พม่ามาถามก็ให้การสมกับความที่ครอเฟิร์ดบอกมาว่าพม่าแต่งทูตไปเมืองยวนจริงแต่ไม่ทราบว่ายวนจะยอมรับเครื่องราชบรรณาการเป็นไมตรีกับพม่าหรือไม่ จึงได้นำข้อความในหนังสือของครอเฟิร์ดแต่ที่ควรจะกราบทูลขึ้นกราบทูลพระกรุณาให้ทรงทราบและมีพระราชโองการดำรัสว่า ขอบใจเจ้าเมืองบังคลาที่สั่งให้พ่อค้าอังกฤษเอาสัตราวุธเข้ามาจำหน่ายในกรุงเทพมหานครโดยเห็นแก่ไมตรีนั้นแต่ข้อที่ครอเฟิร์ดบอกมาว่าอังกฤษรบกับพม่านั้นพวกกองอาทมาตที่ไปตะเวนด่านจับได้พม่ามาถามพม่าว่าหาได้ยินว่าพม่าเกิดรบพุ่งกับอังกฤษไม่ประการหนึ่งทูตพม่ากลับมาจากเมืองยวนครอเฟิร์ดก็รับรองเป็นไมตรีอยู่กับทูตพม่าและได้ความว่า เรือเมืองพม่าก็ยังไปมาค้าขายอยู่ที่เกาะหมากจะว่าอังกฤษเป็นศัตรูกับพม่าได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้นำข้อที่บอกมาว่าอังกฤษเกิดรบกับพม่าขึ้นกราบทูลพระกรุณา ความตอนนี้ในหนังสือพระราชพงศาวดารที่เจ้าพระยาทิพากรแต่งกล่าวว่า ในสมัยรัชกาลที่สองเมื่อได้ทราบว่าอังกฤษเกิดรบกับพม่าเป็นแน่แล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็โปรดให้เตรียมกองทัพ และมีท้องตราสั่งให้ระวังตรวจตราหน้าด่านตลอดชายแดนที่ติดต่อกับพม่าแต่ยังมิทันที่จะได้ตกลงเป็นยุติว่าไทยจะทำอย่างไรในสงครามคราวนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็เสด็จประชวรแล้วเสด็จสวรรคต เมื่อวันพุธเดือนแปดแรมสิบเอ็ดค่ำปีวอกพุทธศักราชสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจึงทรงพระราชดำริการสงครามต่อมา ความที่กล่าวในหนังสือพระราชพงศาวดารตรงนี้เห็นจะคลาดเคลื่อนด้วยหนังสือเจ้าพระยาพระคลังตอบครอเฟิร์สฉบับที่กล่าวมาลงวันก่อนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสวรรคตเพียงห้าวันบอกชัดว่ายังไม่เชื่อว่าอังกฤษรบกับพม่า หนังสือเจ้าพระยาพระคลังฉบับนี้ค้างอยู่ในกรุงเทพมหานครถึงสามเดือนจึงได้ส่งไปกับเรือกำปั่นหลวงเมื่อเดือนสิบเอ็ดเห็นชัดได้ว่าพอทำหนังสือแล้วก็ประจวบเหตุเปลี่ยนราชการ หนังสือค้างอยู่ในกรุงเทพมหานครจึงเข้าใจว่าที่จริงเมื่อในสมัยรัชกาลที่สองนั้นยังไม่เชื่อว่าอังกฤษรบกับพม่ามาเชื่อว่าอังกฤษรบกับพม่านั้นก็เมื่อในสมัยรัชกาลที่สาม